สวัสดีครับตอนค่ำๆเนาะครับเนาะของ วันที่13ครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยกับไดมาหอปูตาหอปูชีปะขาวหรือบ้านแม่ครู่หอมหวนนะครับเนาะครับจะมาตามช็อตเด็ดให้ FC นะครับเด้อว่าตอนแรกค่ำๆแรงๆปูตา หรือปูชีปะขาวเพิ่นจะมีแนว ทางให้ลูกหลานทางใดครับกะโตใดกับพิจารณญาณซอยกันนะครับเด้อ พิจารณญาณ ครับคำเว้าของปูตากับ ครับของปู่ตาหรือแม่ครู่หอมหวนครับว่าเพิ่นสิโปรดภัยลูกหลานไปทางใดกับเบิ่ง นิ้วไม้นิ้วมือของเพิ่นครับก็เฮาก็สังเกตซอยกันครับครับเพราะว่าจอมันก็จอมือมาแล้วครับเนาะครับก็เบิ่งซอยกันแล้วก็คอมเมนต์มาทางใต้นะครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับติดตามครับ
ครอบครองหูว่าเขามีเจ้าของแต่ต้องเผลอกายและใจ รู้ว่าเป็นโทษไม่มีสิทธิ์โหลดให้ใคร มันอยู่ที่ใจ ของเราคนเขาประนาม เหมือนเป็นคนบาปแต่ก็บ่ยอมถอนตัว
ครับก็มาฟังเป็นมวลๆจากแม่ครู่ก่อนขึ้นหอนะครับเนาะ
รักคนที่มีครอบครัว ลูกสองน้องต้องอับอายผัวเอ้ยผัวเพิ่นเฮานี่ส่วนเกินหัวใจ
ฟังเพลงแม่ครู่รับโชครับ
เจ็บอยู่ข้างใน
รับหมานไปนำกันนะครับเด้อ ก่อนวันที่ 16วันที่ 16 ก็ได้โชคได้หมานไปนำกันเนาะครับเนาะ
หัวใจที่มันระกำเก็บหนี้เสียจำ แต่ทำบ่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ
เป็นบาปทางใจ หัวเขามีเจ้าของ เราต้องหลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรอง ผัวเพิ่นลูกสองเราต้องเจ็บตัวทำใจถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเขานั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ได้รับและได้เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่น
ฟังเพลงรับโชครับมันนะกันนะครับเนาะครับกับแม่ครู่หอมหวนครับ
นี่ละเพิ่นว่าส่วนเกินหัวใจเนาะค่ะเป็นบทเพลงที่แม่ครู่ แต่งเองเนาะค่ะ ผู้ใดอยากฟังจบเด้อแฟตไทยมีค่ะติดต่อเบอร์โทรแม่ครูได้นะคะ 0624232901นะคะเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ
เก็บหนี้สิจำ แต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ฮู้ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรองผัวเพิ่นลูกสองเราต้องเจ็บตัวทำใจถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเขานั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ได้รับและได้เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจพวกเพิ่น
เปลี่ยน
เอาบัดนี้แม่นล่ำบวงสรวงปู่ย่าเฮา ค่ะจักหน่อยปู่ย่าก็ใกล้สิมาแล้วล่ะเพิ่นว่าสิได้ล่ำบวงสรวงเนาะค่ะ เดี๋ยวกำลังหาเพลงอยู่ ค่ะใจเย็นๆ
โอ
เฮ็ด้หายมันได้เด้อเพลงก็ได้อันนั้นผัว
เอาเกวันเพิ่นมีเตียบครับมื้อนี้เกวันเพิ่นมีเตียบ
อาปู่อนันตนาคราชนะคะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนานก็บ่มีไผฮู
ครับก็มาฟัง
้ มีแต่ตำนานเจ้า
รำบวงสรวง องค์ปู่นะครับเนาะของแม่โคหอมหวนครับ
อนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแตง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง สาธุเด้อปู่เอ้ยงวดนี้ให้เขาเต็มๆเด้อปู่เด้อ เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าคนในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบเฟียงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ ลำบวงสรวงปูญานะคะ จบจากกรณี ผัวไปไต่อีหนู ขอมอบให้ FC เด้อผู้ละคนเพิ่นว่า แม่มากมากผัวไปไต่อีหนูว่าซั่น ลองให้ฟังเลยเด้อว่าซั่นเราว่า จบจากก่อนนี้นะคะผัวไปไต่อีหนู พร้อมกับวอนปู่ขอหวยไก่ฮอดมือแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดต้องการ เป็นซีดีหรือแฟลชได้ติดต่อมาได้เด้อค่ะเด้อตามเบอร์โทรเนาะค่ะหรือว่าสิเป็นทางช่อง YouTube เฮาก็ได้ค่ะ เอาผ่านไปเอาผัวไปไต่อีหนูเป็นลำ เตยนะคะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ
วันนี้ฉันอยากจะเมาเท่าไอ้พวกเราช่างไม่เอาไหน ผัวคนอื่นเขานั่นไงเมียชวนอะไรไปได้ทุกอย่างไปกินพิซซ่าในห้างเขาไปทุกอย่างที่เมียชวนไปแต่ว่าผัวของข่อยสวนยำไหนก็บ่ไปจากเทือจังแม่นเปิดแม่นเบื่อส่วนอีหยังก็ว่าแต่บ่วางบ่วางไว้บ่วางบ่วางงานยุ่งอยู่สุขคืนวันนี้พี่จะไปไต่หนูผัวข่อยดูดูไปไต่หนูทุกคืนข่อยต้องวานผมคงคืนไปไต่หนูทุกคืนไม่เห็นมันจะได้ ผัวข่อยมันแปลกแค่ไหนถึงมันไม่ได้ก็อยากจะไปไปเมื่อคืนจนเป็นปีแล้วบ่เห็นสิได้หนูจะเถือโทษเอาเหลือข่อยนี่เบื่อแท้ๆผัวข่อยแม่นสร้างเป็น วันนี้เขามีหมอลำเป็นงานประจำบุญวัดบ้านเราชวนผัวไปเที่ยวสักคราวผัวบอกไม่เอาวันนี้ไม่ว่างไฟต้องนั่งหมดหนทางวันนี้ไม่ว่างข่อยสิไปไต่หนูข่อยมันเหลือใจเด้ อกเพย้อนผัวบอกควงข่อยอยากวิ่งกินเหล้าเมาควงควงไปหาเล่นให้สมใจ เจ็บใจอีหลีแนอ เจ็บใจอีหลีแนอไฟสุดมาพอก็ย้อนว่าผัวมื้อนี้ข่อยสิคิดซัวซัวกินเหล้าแล้วมัวชวนหมู่ไปเที่ยวกินเหล้าขาวมันเกี้ยวเกี้ยวจะไปหาเที่ยวร้องเพลงสบายชวนหมู่ไปให้กุ้มชวนผัวข่อยบ่ไปจากเทือข่อยมาเครียดเอาเหลือเมื่อนี้เนาะข่อยเสียแขนแขนให้หายแขนแม่นสำผัววันนี้เราไปเที่ยวกันร้องเพลงมันๆให้มันสะใจ
วอนผัวไปไต่หนูนะครับเนาะ
คาราโอเกะอยู่ไหนให้พาฉันไปสุขใจยิ้มราเอ้นั่นผู้ชายนั้นมาคุณหน้าคุณตาตั้งตาไปดูว่าอีหนูเป็นสาวสาวน้อยใส่เสื้อเอวลอยร้องเพลงกันมวนเบิ่งกอดกันแขนพันล้วนพวนสนุกรวมแม่นอีหนูต้องตามไปดูให้หายของใจเอ้นั่นแฟนใครคือผัวไผนั้นมาคือกันกับผัวคอยคือจังสำออยแท่นอนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮามาเบิ่งอันนี้เห็นเขาจูจีคู่นั้นบ่เสียวแต่เป็นหน้าตาคุณเดี๋ยวเฮาล่องลุ่นค่อยเฮาแป๊บเดียว แม่นไผหนีเมียมาเที่ยวมาคือมาเคี้ยวคือเฮาแท้หมอ ไปก้มเบิ่งหน้าจ่อๆอ้อยนั่นละหมอผัวเฮาตัวเสียวปาดท้อมึงมาเฮ็ดจังสี่นิตีนิตีมึงไปไต่หนู หนูแผงหรือว่าหนูถูกหรือหนูสิจุกมึงท่าเบิ่งกันปาดท้อคือมาเฮ็ดจังสันเบิ่งมือมันคันหนูจนว่าเหงา มือนี่ขั้นกูบ่เมา มือนี่ขั้นกูบ่เมากูขอบคุณเด้อเรามือนี่บักเขามึงตาย กินจนหายเมาเหล้า ผัวเฮาคือมาเป็นตาหนายมึงต้องตายคันมาเฮ็ดแบบนี้มือสี่อยู่บ่เศร้า ไม่เมาวันนี้ไม่เจอไม่เมาวันนี้ไม่เจอค่อยสุดแข้งเด้อนี่หรือไปไต่หนู เกิดเป็นเมื่อได้บ่อยู่เพราะค่อยไปไต่หนูหมดคืนยันแจ้งวันนี้มันต้องออกแสงเดี๋ยวจะแสดงให้ผัวได้ดูค่อยมาดู ตนค่อยเข้าตัวไปไต่หนูทุกเทือมันสิเหลืออยู่บ่มือนี้ให้จำไว้แม่นผู้ชายบ่ตายกะเน่าบ่เผากะเปื่อยบ่เห็นล่องศพบ่ลังน้ำตาบ่เห็นขาข้างบ่เศร้าดีดีวันนี้แม่นแน่นอนข่อยสิตัดเป็นตอนป้อนให้เป็นน้อยมาข้างอ่อยๆไปไต่หนูบ่อาย
ฟังเพลงม่วนๆกับมาเบิ่งโศกเบิ่งลาภนำกันเนาะครับเนาะ
นี่บ่ว่าไปไต่หนูให้ลองคิดดูไปไต่หนูอีหยังข่อยพ่ออยากห้องดังๆระวังระวังผัวไปไต่อีหนู ผัวไผเป็นคือผัวข่อยสิข้างอ้อยๆย้อนว่าหนูพาสัวหนูขี้ตัวหรือว่าหนูปิ้นป้อนให้จับคอนแม่นน้ำลงให้ผงสาพีบ่มีอีกแล้วหนูห้องเซลเซล บ่มีปัญญาตาย อ้าวผ่านไปผัวไปไตอีหนูเนาะค่ะ อันนี้บทเพลงเพลงนี้กับแม่ครู่แต่งคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ตามสภาพ
ครับก็จบไปนะครับกับเบิ่ง
อ้าวผ่านไปเอาวอนปูขอหวยนะคะ ปิดท้ายรายการวอนปูขอหวยกัน ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแง่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้งอ้อยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มารวมแรงรวมใจกัน วอนปู่ขอหวยใส่วันที่16เด้อ มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไหว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คงอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไฟลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจเหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอ วันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ฟังเพลงไปมาลุ้นโชคลุ้น หวยนำกันเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับเด้อ570 90 06นะครับเด้อ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ครับครับ อันนี้วอนปู่ขอหวยนะครับเด้อ ฟังเพลงมวนๆเหรอมารับโชครับลาภนำกันนะครับเด้อวันที่16ครับ จบจบ ฮอนฮอนนี่แหละฮอนฮอน
เอามาลุ้นเลขนำกันเพิ่นว่าวอนปู่ขอหวยผ่านไป ค่ะชุดวอนปู่ขอหวยนะคะ
สวัสดีครั บ
ค่ะจากของคุณแม่ เพิ่นว่าปู่เพิ่นตั้งชื่อให้หอมหวนรันจวนจิตว่าซั่น หอมหวนลั่นจวนจิตมี8เพลงด้วยกันนะคะเด้อ คันผู้ใดอยากได้ไปฟังอยู่บ้านนะคะติดต่อได้ตามเบอร์โทรแม่ครู่นี่แหละค่ะ 0624232901 นะคะเด้อ นั่นแหละติดต่อสายตรงนี่ก็ได้ค่ะ ได้ฟัง8เพลงรวด แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นลำรองประวัติเชียงงามเป็นลำรองล้วนๆค่ะ ลำไส้แค้น เอาบันนี้ไปจัดสถานที่นิมนต์ปูจักบาท ตอนแรกนะคะเอากินข้าวปลาอาหารเรียบร้อยแล้วปู
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงแค่นี้นะครับเนาะจากเพลงม่วนๆครับกับผู้ใดได้ฟังเพลงแล้วก็ขอให้โชคให้หมานไปนำกันนะครับเด้อวันที่16เราจะรวยไปด้วยกันสวัสดีครับ